คือหันดากใส่แถวไปหาพ่อต้น
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคน มาฮอดบ้านอิหล่าครับเช้านี้มาบ้านอิหล่าครับผม นะครับ โด แกงหางมาหาเลยเนาะวันนั้นมาบ่เห็นหน้าเลย กอดหน่อยเร็ว เฮ้ยกอดหน่อย กอดหน่อย อ่ะจับมาขาเนี่ยยกขามา อืม อันนี้ เอ้ย เนี่ย อืม คิดฮอดเด้นี่ ฮะคิดฮอดเด้นี่ คิดฮอดได้แป๊บซี่อยู่บ้านเด้ นะครับ แวะบ้านอิหล่านะครับ มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าบรรยากาศดีๆเลยพี่น้อง
โย่นะ
ดุกดิก
โดกับคุณดุ๊กดิ๊ก
ดุกดิก
โอ้โหโอ้ยอุ้ยฮักกันนะหอมกัน
ดุกดิก ดุกดิกดุกดิก ดุกดิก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 เนี่ย
อืม
เนี่ยมื้อนี้เพิ่นย่างมาหาเด้เด้ เด้นี่ อืม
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 มีหยังดอก อืม แค่น้องมันบ่หวงกันเนาะ มันบ่ค้างใส่กันแหม
บรรยากาศดีเนาะครับ
เรียนไปแล้วพอ
ยามมื้อเช้าก็สิ
มื้อนี้ไปไสบ่ได้ติบุ ผมจองมันพอดี
ไป โดย่าง ไป ย่างอยู่ ย่างย่างพาย่างโดพาย่าง ส่องหาหยัง เออ
ไปบ่
ยังอยากโดดน้ำติโด
ถ้าจะไปสำรวจอีหยัง
ครับ
ถ้าลงทง
ครับ ยัง <laughs> เอ๊ะ น้ำขุ่นเนี่ยปลาหลายได้พี่น้อง น้ำส้มขุ่นๆ เอ้อแล้วเสียบเบ็ดไว้นะมัน มื้อนี้เดินทางไปบ้านธาตุตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีครับ ก็เลยแวะมา ถ่ายคลิปบรรยากาศตอนเช้าๆบ้านอิหล่าก่อนนะครับ เห็นสำนีก็มีแห้งใจแล้วล่ะพี่น้อง ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนนะครับอยู่ในบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สุปตาสุปตา สวัสดีครับ เออสะออนบักม่วงเนาะ น้องบักม่วงยังมาดกคักแท้ อืด เบิ่ง เต็มต้นอยู่ ผู้ใดนอนอยู่ถึง เสียงกลนทวนๆอยู่ แม่ แม่ นี่ แม่ นี่ไหม อื้อตัวใหญ่ไว้เถอะวะ ตัวใหญ่ไว้เถอะมึง มึงมาดูนะ โอ้ อ้วนบักคัก อ้วนคักอ้วนเนี่ย อื้อ เออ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  ว่า มึงผู้สาวไงเหรอปุ่นน่ะ
เพิ่นนี่ได้ผูกไว้ตลอดเลยอะ
ดื้อเลย
ดีดี้อะ มันดื้อแบบไหนเหรอ
ก็สิดื้อตัวมันคือผูมันไปสั่น
ผูกไว้อีหล่ะ
คือว่าปล่อย ดื้อดีดีดี
เพิ่นเพิ่นก็เคยบอกอยู่ว่ามันดื้อแต่บ่รู้มันดื้อแบบไหน
ให้เบิ่งเอามามาโดดโดดนั่น เห็นบ่ มันสิดื้อหยังบ่คือได้ผูกไว้เห็นบ่
มันก็สิโดดใส่คนอิหยังจั่งซี้ อือ
แม่
อืมอุ๊ย
แม่
เอ๊ะ
แม่
ตัวบักสูง
ดังกกรถ เห็นไหม เป็นหลังใหญ่หลังงามเนาะ สะอ่อน นะครับ ไอ้โดพาไปเบิ่งคอกงัวพุ่นน่ะ อันนี้เป็น ทาง ไปคอกงัวพุ่นครับนะครับ พื้นที่ไหม กว้างคัก มีหยังเสานี่มีสองคนนี่ล่ะ ทายกันอยู่นี่
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคือเก่า
อืม
ย่างอ้อมบ้านตั่ว
พักผ่อนเบิดแล้ว เอาทายจะขีบพอกะ
เทิงเทิงเพิ่นให้ขึ้นไปอยู่เดะเนาะ
ขึ้นไปทายได้
เดี๋ยวข้างเทิงเป็นคลิปสองดีกว่า คลิปนี้ก็ พาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กำลังเงียบของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แดด กำลังพอดีบ่ฮ้อนปานใดครับพี่น้อง ไอ้เด้อ สีบันไดสวยดี คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องครับ พาไปน้องย่างรอบๆเบิ่งบรรยากาศ คือเก่านี่แหละ ครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะครับพลัง เอฟ ซี อิหล่านะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับผม ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ สวัสดี นี่ ฮะ นี่ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการรับชมครับพอกันคลิปใหม่ อยู่ดีมีแห้งนะด้วยสักคนสวัสดีครับ เลี้ยงกูแล้ว บ๊ายบาย